วันนี้ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นแรงงานนอกระบบ หรือเป็นคนประกอบอาชีพอิสระ แล้วต้องการเงินเยียวยา มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยทำมาหากินในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม สิ่งแรกที่คุณต้องทำฮะ สมัครเป็นผู้ประกันตนก่อนตามมาตรา สี่สิบ ซึ่งวันนี้มีภาพออกมาว่าคนเนี่ยแห่แหนกันไปเยอะมาก ยังสำนักงานประกันสังคมแต่ละแห่ง เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเป็นอย่างยิ่ง ผมก็เลยอยากแนะนำฮะว่าช่องทางในการสมัครเนี่ยไม่ต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมเลยก็ได้ครับ เพียงแค่คุณเอาบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว เดินทางไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาก็ได้ หรือจะไปสาขาธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกสก็ได้ จะสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ล่มอยู่นะครับ คนเข้าไปใช้บริการกันเยอะมาก ไป Big C Super Center ก็ได้ครับ หรือจะผ่านสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก แล้วจากนั้นคุณก็เลือกแผนฮะ จะส่งเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนดี หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนดี หรือ สามร้อย บาทต่อเดือนดีถ้าให้ผมแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าตอนนี้คุณไม่มีรายได้เลยหรือว่ารายได้น้อยมาก คุณก็เลือกส่งเงินสมทบที่ถูกที่สุดก่อนครับ ก็คือ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนั่นเองฮะ แล้วถามว่าต้องทำอะไรต่อไป มีข่าวดีมาฝากด้วยนะครับ ผมคุยกับโฆษกสำนักงานประกันสังคมไปท่านบอกว่า ถ้าเป็นมาตรา สามสิบเก้า ถ้าเป็นมาตรา สี่สิบ เขาจะไม่เอาเกณฑ์การประกอบอาชีพใน เก้า สาขากิจการมาดูครับ แต่จะเน้นการตรวจสอบว่าท่านทำมาหากินในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มจริงๆซึ่งณขณะนี้กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม อยู่ระหว่างการเคาะหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกอยู่นะครับ ว่าจะกรองอย่างไรดี จะไปดูจากจุดที่ท่านสมัครเป็นประกันสังคมดี จะไปดูจากจุดที่ท่านจ่ายเงินสมทบในแต่ละเดือนดี หรือจะยังไง จะมีความชัดเจนในอีกไม่กี่วันนะครับ ส่วนมาตรา สามสิบสาม ฮะ อันนี้เกณฑ์จะเข้มงวดมากครับ คุณต้องเข้าหลักเกณฑ์ทั้งทำงานใน เก้า สาขากิจการ และสถานประกอบการของคุณต้องอยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มด้วยถึงจะได้เงินแต่ข้อดีของมสามสิบสาม คือ คุณจะได้เงินก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ เพราะประกันสังคมมีข้อมูลของท่านอยู่แล้ว แล้วกลุ่มถัดมาที่จะได้เงินครับ คือมสามสิบเก้า กับมสี่สิบ ที่เป็นผู้ประกันตนมาก่อนหน้า ยี่สิบเก้า มิถุนายน แล้วกลุ่มสุดท้ายที่จะได้เงิน คือคนที่เพิ่งจะมาสมัครมาตรา สี่สิบ นับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน จนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม โดยกลุ่มนี้ต้องมีการเสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ